มี3ตัว
ไอเชียมาเพียบเลยว่ะ
ยิงน็อกไป2
โอเคโอเค
ที่แรกมันก็นึกว่านี่ไงที่แรกมันก็นึกว่าเป็นระเบิด
น้อง
โอ้โห
เอา
มันเข้ามาช้า3ตัวเขาบอกแล้ว
เบียร์ใจเย็นเบียร์
เข้ามาชาร์จ
ตาม ไป
จะโน่นระวังซ้าย
เอาไม่อยู่ดิ
เอ้ยบนยังมีอยู่ไหมเนี่ย
มีนะมี3ตัว เหลืออีก 2
Watch out!
อยู่นี่เบียร์
นะ
Watch out!
ไอ้บนน่ะมันจะยิงเขาฟรีไอ้จ้าโน่ เนี่ย
Marked a location. Marked a location.
ผมไม่เห็นตัวพี่
จาโน่เจ็บจาโน่เจ็บอยู่ปลายพ่อสวย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
อ๋อตี้มันโดดลงมานี่ มันโดดลงมาเอาผมไม่สัตว์เอ้ย
ไม่
Help!
ไปค้ำให้โอ้โห
โอ้โห2ตัว
นี่ตี้หัวเครื่องไอ้เรื่องเนี้ย
โอ้โหจะน็อกแล้ว หลังเนิน
Marked a location.
จาโน่ต้องเอา
เอาก็เอา
เฮ้ย กลัวมาครับ
เหี้ยแล้วผมเริ่มเอาอีก
น็อกหนึ่งน็อก หลังคาตัวหนึ่ง หลังคาตัวหนึ่ง
เฮ้ย
โดนแล้วนะ ผมขับอ้อมแล้วกัน
อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
โอ้เพียบเลยเว้ย
ผม
อ๋อ โอ้โหไม่รู้ตำแหน่งแล้วครับ
ปิดซ้ายไว้
เฮ้
โทษทีโทษที
เหมือนวิ่งหิน เหมือนจะวิ่งหินดำหลังอะ เมื่อกี้แวบๆเหมือนจะใช่แล้วก็ไม่ใช่ โอเคโอเควิ่งหินหลังหินหลัง ต้นไม้อะแถวต้นไม้นี่แหละ
Marked a location.
เฮ้ยข้างบน
Marked a location.
ข้างบนยังอยู่ข้าง
จา
หัว
บนหลังคา
นุมี
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
ยังอยู่ หลังคายังอยู่ครับ หลังคายังอยู่อ่ะ บีบฝั่งนู้นได้ไหมครับ
Help!
เฮ้ยโอ้โห
Help!
หินก็มีหิน
โอ้
ดูบนหลังคาว่ะ
ก็มี หีบหายแล้วพี่น้อง
เจ๋รอบทิศเลย
ไม่เอา
จานเบียร์มันอยู่บนหัวผมอะ
เอ้าตาย
สวย
เอ้าโคลตี้เหรอ
เอ้า ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้จานเบียร์
คนละที่ นี่เห็นตัวนึงเออนะ
เฮ้ยโคลตี้
เฮียโดนหลังฟรีเลย
จาน
เอ้าแตก
เอาให้ได้
ตาย
ผมแตก
ไม่ผมลังไปผมลังไปไอ้ตี้หินน่ะแตกแล้ว
เจอ
เนี่ย
AK ใส่หน้าแหกแล้วเมื่อกี้ จานุมี
โอ้ยิงผมฟรีเลย
MG ไม่ยิงมัน
ใช่มันก็นึกว่าอยู่บนหัวมันตัวนี้มันเนียนออกไปโดนยิงฟรีเลยตัวหลัง
ไม่คนละตัว
อยู่ปากท่อเปล่าอยู่ปากท่อ
ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
ผมยังหาไอ้ตัวไกลไม่เจอนะตัว AW
เฮียชั
อุ๊ย
กระเบิดไม่ออกอะไรวะ
โอ้เน็ตก็เหลือลูกเดียว ตัวไกลก็อยู่ไหนไม่รู้ยิง
ในหลุมมีจานเบียร์ปิดหลุมกันดิจานเบียร์
ได้
ตัวเดียว
มันยิงผมอยู่นะ
ปั๊บ
เดี๋ยวไม่แตก
ตรงนี้เล่นเนินเล่นได้ครับเนินเล่นได้อยู่
เดี๋ยว
โอเบียเล่นยากวะเบียโอ้โหนะครับด้านนั้นมันน่าผ่านครับเป็น โอ้โหยังดันทุลังยิงปืนนี่อยู่เนาะ
<laughs> มันรัวปืนมันรัว
มันดีนะเบียร์ยิงได้ชุดเดียวเนาะ
แม่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งผมโดนขวาดิ
โอเคไหลตายเหลือ
มันเหลือตัวเดียวตัวนั้นแหละตัวที่
เอาหลายตายแล้ว
หลังหินน่ะ
เบียร์เยี่ย โอ้โหเล่นปืนเรียกไปที่บนเลยเบียร์แต่แล้ว
มา
ต้องพุ่งเข้าแล้วเบียร์
เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนปืนเปลี่ยนระบบปืนก่อน
ไม่ทันเบียร์บททันเบียร์
มา ข้างหลังมา
อยู่สองวิ เอาขวายาว
มันขับซ้ายนะ
วงบีบ
ขับซ้าย
เอา
ซ้ายมือมีรถจอดอยู่
นี่เนี่ยมันตายแล้วเนี่ยเออตายไปตัวนึงนั่นเนี่ย
นี่อยู่นี่
Enemies ahead!
ยิงยิง
เอามึง ที่หลังอะครับ
เออ
ผมไปไม่ได้ผมเสียว
อาจารย์เบียร์มาตรงนี้มาตรงนี้ได้อยู่
เดี๋ยวมันมีหลังอะไม่รู้เคลียร์หรือยัง
หลังยังมีอยู่อ่ะ
นั่นไงว่าแล้ว
เหลือสี่ตัวพี่นั่นไงนั่งอยู่
โอ้โห
ว่าแล้ว
ไปนอนอยู่อีก
ไม่
ไอ้
ชุดพราง
แน่ใจไง
เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ตรงไหนไอ้ตัวนั้น
เฮ้ยมันอยู่นี้อยู่ นี้
Enemies ahead! Enemies ahead!
มาล็อกกำแพงขวานะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
พี่ครับ
ล่วง
ผมขึ้นตึก
นี่อยู่นี่
Enemies ahead!
ในบ้านชมพูน็อก
Enemies ahead!
ซ้ำอยู่ 2-3 เมตร
กล้วยไปซ้ำตัวนั้นให้หน่อยดิระวังนะ นี่กล้วยอยู่ในนี้
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปคนเดียว
Enemies ahead! Enemies ahead!
ในบ้านส้มอ่ะ
มันอยู่บ้านนี้ตัวนึง
ไหนอยู่ตรงไหน
Marked a location.
ไหลตายแล้ว
ชุบกันก่อนชุบกันก่อนเดี๋ยวค้ำให้ชุบกัน
มันทำไม
ผมล็อก
ไม่แตกวะ
อยู่ล็อกฝั่งนี้ครับ ล็อกขาออกอยู่
Help!
ฮะ
โอ้โหมีตัวมาหลัง
Help!
เอ้าไอตัวดี
เอา
มีตัวอ้อมหลัง
พีนี่ไง
เฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ อ้อมหลังมาจัดเบียร์
โอ้โหมันโดด เสื้อชมพูโดดเอาแตก
เออ
อ้าวตรงนี้หมด
หมด
มันตัวเดียวตายเลย
เหลือตัวดีพีหลัง DBS
ไม่ตัว UMP ครับ
นี่เลย
เหลือตัวที่ยิงพี่หน่อง
ใช่นี่แหละเนี่ย
Marked an enemy's death crate.
อ้อมหลังมา
Marked an enemy's death crate.
เฮ้ยไม่แตก
เดี๋ยวอย่างเจ็บเดี๋ยว
โคตรเจ็บ เฮ้ยมาแตก
หลังกำแพงข้างกำแพงเลย
แม่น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 เจ็บเจ็บมันน่าจะอัดยาอยู่ครับ
แม่นอยู่นะ
เออ
เสียงอยู่ในบ้านนี้
เดินคู่ดีกว่ากล้วยใจเย็นดิ
ดันเลยดันเลยดันเลยอย่าให้มันปั๊มยา
เดินคู่เดินคู่เออ อย่าไปคนเดียวไล่กันหน่อยครับ
เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอตัวนี้ผมว่ามีพิรุธสุดละ
โอ้ใจเย็นพี่
ไอ้ที่
เฮ้ยมีพิรุธอ่ะ
ดูสิ เฮ้ยมีแฟน
มันมาหลังผม สอบบนนู่นนะ
โอ้ ยเหี้ย
ซอขวา ติดมุม เช็คฝั่งอื่นก่อนนะจ๊ะ
เห็นแล้ว อยู่หน้าต่างขวาสุดเลย
ใช่หน้าต่างไอ้โหหน้าต่างซ้ายก็มี หน้าต่างซ้ายก็มีหน้าต่างขวาก็มีโอเคเข้าตึกตำรวจ 100% วงเนาะ
เราจะไปทิ่มไหมพี่
เกือบโดน
มันโดดลงแล้ว
มัน โอ้ย
เฮ้ย มีรถมา
โดนเลยครับ เข้าแล้ว น็อก
สามกล้วยสาม
ซ้าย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 เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
หมด
เยอะครับ
เข้าอยู่แล้วพี่
มันมีไอตัวไอ MG นะไอไม่ใช่ปืนใหม่น่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกตีแล้วมาอีกตีแล้ว
เฮ้ย มีรถมาหลังผมอีก
ว่าไม่อยู่
น้องหนึ่ง
ผมยิงไม่ได้นะ
ตัดเบียร์ต้องลงไปซ้ำ
มาละมาซ้อนละซ้อนละ
นั่นแหละ
สวย
สวย
สามหมอกสามหมอกสามหมอก
รถเอารถเก็บไว้รถเก็บไว้
มาแค่สองเองครับเนี่ย
ยายายาไม่มียายา เดี๋ยวปั๊มยาก่อน
โอ้โหนี่ MG อีกแล้ว มาตายเพราะ MG อีกแล้ว ขอกลับขึ้นไปที่เดิมก่อนแล้วกันครับ โอเคมันงัดกันติด โอ้โดดแล้ว อยู่กำแพงตรงนี้นะครับเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอยู่หน้าเราอยู่หน้าเรานี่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 คอนเทนเนอร์เหลือง
Marked a location.
คอนเทนเนอร์เหลืองครับ ไม่รู้ว่าระเบิดจะถึงหรือเปล่า โอ้ระเบิดไม่ถึงครับ <coughs> คอนเทนเนอร์เหลืองนะครับเนี่ยคอนเทนเนอร์หลังนี้ นู่นวิ่งฝั่งนู้นน่ะวิ่งอยู่นะ วิ่งไปละ เอ้า โอ้โหอย่างเจ็บ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นแต่แมวมันนะผมอะ
<laughs>
ถ้าปฏิเสธคนไม่เป็นก็
โอ้โห
ดาดฟ้าพี่
พี่ครับ
Watch out!
ดาดฟ้าตึกฟ้าเนี่ย
โอเคแต่
ไม่ต้องไปเรื่อง
ถ้าดันไปปาระเบิดน่าจะได้แต่ไม่รู้
เราต้องขยับขวานิดนึง
มันจะโดน เอ้าโดดไปนู่นนะครับ
พูดอยู่นะ
หมวกแดง
ทีเมื่อวานบอกว่า
โดดข้ามไปนู่นแล้วนะ
Marked a location.
ผมว่า เราออกดีกว่า
ไม่ต้องแถได้ไหมบอกว่าเลิกงานแล้วเธอตรงมาหาเราเลย
เราเล่นบ้านสอง ได้
นะ
วงบีบมาแล้ว
ได้ ไม่ได้
อืมอืมอืม
เอ้าติด
โอ้ยจานเบียร์ยิงขอบ
ปูน ติดปูนโอ้ เยอะ
ขอบแล้วงั้น
วงอะไรวะเนี่ย
อะไร เธอ
เข้าบ้านตำรวจปะน่ะ
โอ้ยิงติดปูนว่ะน่ะ <laughs> โอ้
เลยว่าพลาด
จะเข้าต้องรถไปทิ่มแล้วพี่ แล้วรถเราอยู่นอกวงหมดแล้วด้วย
ใช่ โอ้โห
เธอตั้งใจมาเอารถเธอก็ขับตรง
โอ้ทำเมื่อกี้น็อกนะอาจารย์หน่องเรียบร้อยเข้าได้เลย
อืม
ถูกไหม
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
เธอไม่ได้
โอ้แรงจริง ไม่น่าเลย
โอ้จุกๆเลยวงอ่ะ
วงแรงจริง
จานเบียร์ต้องพร้อมลุย
ผมจะรอดยังไงล่ะครับซ้ายขวา มีระเบิดอ่ะ แปะ
มาทำ
โดนระเบิด โดนระเบิดแน่พี่
เอาละไหลได้ละ
จิมก่อนเออได้อยู่
ไปละไปละ ไปละ แสดงว่าข้างบนน็อกอย่างนี้
หลบมุมก่อน ใช่
โอ้ยติดขอบ เอ้ย เหมือนอยู่ในตึก โอ้ยวงอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม
สี่ห้าตัว
อย่างน้อยนี่ผมว่าน่าจะสองอ่ะ
รอให้มันชาร์จบนกันอ่ะ
ฝั่งนี้สองแหละ ทำไมเหมือนมี ว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่ขีนตุเหมือนขวาจะมี เฮ้ย
สวยสวย ลากไปเลย
เอางูมางูกลับไม่โกง
เอาเรื่อง เจอกอต้าเข้าไป
ตอนนี้ละมัน3แล้วล่ะ
เสียงมันง้างระเบิด
แปะปะแปะ ไม่มี3ทำไมไม่ชาร์จก็อยู่คนเดียว เนี่ย
อยู่หัวมุมเลยพี่
เอ้า
เอาคนเอาโดนระเบิดตัวเองโง่อีก
โอ้มันโดน
โดนระเบิดตัวเอง
บันได
กัดตัวแล้ว สองตัว
มีไหมลูกซองนี่ ไม่มีเลยหรือ อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊ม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  ได้อยู่ได้ นี่มันปั๊มมาจากไหนวะ
โอ้
มันดักบันไดพี่ดักอยู่บันได
ยังไม่เห็น
โอ้ไม่มีเลยแฟดสักลูกก็ไม่มี เรียบร้อยสิครับง้างระเบิด
นี่ไงล่ะระเบิด
เรียบร้อย
นี่เลยเหรอ
ไหนอะ โอ้3 เม็ดแล้ว
ใครโดนเม็ดสุดท้ายเมื่อกี้น็อกเลยผมยังไปโดน2ชุด
ผมอะ
กันตัวเอง
ผมได้ซ้ำอ่ะ
ไปเลยไหมไปเลย
เอานี่ก่อนเอานี่
มันน็อกนะ มันน็อกนะ
ไม่มันมีรถอยู่นู่นนี่
รอเพื่อนมันมาชุบไหม
Marked a vehicle.
ได้คิว
Marked a vehicle.
นู่น
เนี่ยหลังมาคิดหนักเลยนะ
หิวของไงหิวของ
ผมซ้ำไป2-3 เมตรเอ้ยเพื่อนมันครับ
ไม่พี่มันขึ้นแล้ว
จะระเบิดแล้ว
โอ้โห
ไม่ตาย แต่โน่ไปไหน
ฉันรู้ไปเหรอป้าจานเบียร์ป้า
มานี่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 
เบียร์ข้ามเบียร์
Marked a location. Marked a location.
มาเดี๋ยวผมไปช่วยมา
สวยมันอยู่นี่เหลือตัวเดียว
Marked a location. Marked a location.
โดน โดน ชาร์จเลย2 เม็ดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
2 เม็ดโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง
Marked a location.
หลังนี้หลังนี้
Marked a location.
หมอบอยู่เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก
Marked a location.
หลังนี้หลังเนี้ยหลังเนี้ย
Marked a location.
เอา
Marked a location.
หลังนี้หลังนี้
ไหนวะ
เออ
หมด
โดนน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอาไปดิไปดิ
ไม่มันมีสามมันมีสาม
ไปมา
มันมีสาม
มันมีสาม
เอาเหรอ
มันมีสาม
อะไรวะเป็นกล่องแน่เลยตะหลังข้างหลังอ่ะ
จานลุงมาจาน
เอาสวย
ล็อกสอง
เอา
โอเค
ไปดิไปดิ
น็อก มันแตะมันแตะมันอยู่บนสาม
แต่ยัดระเบิดได้นะ
เอาละที่ไปแล้ว
จานนูไปแล้วก็ดิ
ต้องน็อกแล้วล่ะครับ
ทำนะ
จานเบียร์
ผมต้องน็อกล็อกให้แล้วล่ะ
ค้ำก่อนค้ำก่อน
ไปผมไป
ไปคนนึงเหลือปักกี้ใช่ครับเหลือปักกี้ไว้
จานเบียร์บักกี้ไปนะ
มันอยู่ห้องบนครับห้องบน3ตัว โดนหัวเลยโดนหัวเลยเอาสวย
โอ้โหมันชนรถผม
สวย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 แต่วงไม่อยู่นะครับ น้อง
ไปจานุ
แต่พึ่งอย่าพึ่ง อยู่ท้ายหมดเลย
ระวังระเบิดผมระวังระเบิดผม
หมด
ระวังระเบิดผม
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
งาน
น้อง
จะมาฆ่ากันทางอ้อมเลยอย่างเงี้ย
มั่วเลยเมื่อกี้
ขอลองแก้มหน่อยขอลองแก้มหน่อย
ไปเลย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 
ลงมา
ไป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  นี่ยังไงก็มีตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยว
ห้องน้ำมีห้องน้ำมีห้องน้ำมี
เดี๋ยวเอามาเล่นขวาไปด้วยครับเบียร์
ระวังระวังอย่า ไปทางนั้นจานน้องอย่าไปทางนั้น
เล่นขวา
จานน้องอย่าไปทางนั้น
โอเคโอเค
เล่นขวา
ห้องน้ำห้องน้ำโดนหัวห้องน้ำโดนหัวห้องน้ำโดนหัว เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
จานุไปจานุห้องน้ำจานุ
เข้าห้องน้ำห้องน้ำโดนหัว
ระเบิดยัดไป ระเบิดยัดไป
เฮ้ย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 เอา
เฮ้ย เฮ้ยจาน
จานน้องถอยมา จานน้องถอยมาถอยมานี่ถอยมานี่
โอ้ ไม่ทัน
เอา
ไม่ทันโดนไฟ
โอ้ เวียนเอ้ย
เรียบร้อยแห้งเลยผม
มาอย่างเทพปานสี่เมื่อกี้ปานสี่
เรียบร้อยไอ้ 2 คิวอะ 2 คิวอุ้ย
ไม่ผมอยู่นอกบ้านนะจานเบียร์ปะไม่ได้พาเข้าบ้านเหรอ
ใช่ผมปาเข้าข้างในเลย
ไม่แต่ผมอยู่นอกบ้านนอกห้องน้ำนะ
ใช่
พี่จะโดนได้ไงวะ
ผมปาเข้าข้างใน
โอ้งามใจ
โอ้งามใจเลย
มาอย่างเท่เลย
เออ
กำลังเดือดเลย้จ้า
เอ ย สกัดดาวรุ่งเฉยเลยผมอะ
ขับรถมาได้เสร็จกระโดดลงเลยผม
เฮ้ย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 นี่ไงจานุจานุ
สาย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 
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
จานุใจเย็นจานุจานุอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยเอาละ โอ้จานุต้องออกว่ะ
จานุ
มีน็อกวะ
ขีดเดียว
โอ้โหเล่นมาได้จานุ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
จานุต้องเอารถออกไปจนข้างล่าง จานุ
Marked a location.
จานุ
Marked a
ปั๊มยาก่อน
ต้องเอารถออก
location.
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บมันเอาบ่ได้เอาบ่ได้รถที่หลังมัน
โอเคผมไหลล้อผมไหลล้อ ผมไหลล้อหมดเลย
เฮียยิงก่อน
จานุต้องปุ่งมา
ได้ได้อยู่ไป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 เลย ขับรถไปเลย
จานุระวังไส้
ไม่คือประเด็นกล่อง
จานุ
ของอ่ะมันติดรถไงมันขับไม่ได้โอ้โห
ยิงได้
รถมาหาเรา
ครับ
Their vehicle is smoking.
โอ้โหยี่มันยิงฟรีมันยิงฟรีจ้ะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งไปหามันนะข้างบนจะยิงเรานะ
เออข้างบนยิงอาจารย์เบียร์ระวังข้างบน
เยี่ยม
น็อก
ซ้ำได้เม็ดนึง
สวย
ซ้ำได้เม็ดนึง
ทำไม่ได้ว่ะ
MK 2นัดเองว่ะ
แต่ตี้รถจะไม่หมดดิตี้รถจะไม่หมด
ตีรถยังไม่ใช่ครับตีรถไม่หมด
เอามันตายว่ะข้างบนน่ะ
โหจุดผมยิงไม่ได้ท่านน้องจุดผมยิงไม่ได้
ใครจุ่มของไปจังวะ
เฮ้ยแต่เขา
ยาน้ำไปหมดแล้ว
ข้างบนตายอ่ะใครมันไม่อยู่อ่ะ
ฮะไอ
ว่าตี้เดียวกันวะข้างบนน่ะข้างบนตี้เดียวกันเปล่า
ไม่ ตรงนี้สี่นะ
เหรอ
ตรงนี้สี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงรถตายหรือ
ตรงนี้ผมไม่ได้คิว
มันเหลือแค่ตัวเดียวอ่ะ รถอ่ะ
ฮะ โซนกิน
หายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่เฮ้ยมา
เฮ้ยหลัง
ห้องน้ำมาห้องน้ำมา
ตัวเดียว
สลิมระเบิดผม น่าจะตี้มันปะ น่าจะตี้มันผมว่าถ้าตัวเดียวอะ
ไม่น่า ไม่ใช่ไม่น่าใช่พี่น็อกสามน่ะ
ใครยิงมาล่วงตรงหน้าผมเลย
ผมนี่แหละ <laughs> ตัว
นั่ง
airdrop อ่ะ โอ้ขับมาตกหน้ารถพอดี
เจ็บทุกตัว บอกเลย
<laughs> ตกใจเหมือนกันผม
แหลกอีกแล้วครับ
อะไรจุ
สะดุ้งเลยผ่านดีไม่รถไม่เหยียบผมอะ
<laughs>
จกมันเลยนะ
อีจุมีก่อนอ่ะคนอ่ะ
มีรถมาที่เดิมห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ
เจ็บมีสองตัวโหมดนี้แบบ
ท่านสลิมมุมขวาท่านสลิม
โอ้โหไม่ได้
ที่รถยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะที่รถยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ข้างบน
โอ้ให้ท่านสลิมยิง
ดูหลังไว้ ดูหลังไว้ด้วยนะ
โอเคครับผมเช็คหลังไว้อยู่
ลองระเบิดให้ระวัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ หนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไป
มันมี3นะ
เฮ้ยมีสองครับ
Watch out!
อยู่นี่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 
อยู่ในห้องน้ำเลย
ตัวหลังอยู่นี่ตัวหลังอยู่นี่ตัวหลังอยู่นี่
อยู่ในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำ สองตัว น็อกอยู่ในห้องน้ำสองตัว
Help!
เอา
เฮ้ย
พี่จู้อยู่นะลงมา
ตัวหลังอะ
ลงมาชุบชุบ
รถไหนอ่ะ
เล่นแต่ตัวหน้า
ชุบชุบค้ำให้ชุบชุบ
ฮะ
ชุบได้ชุบได้เดี๋ยวค้ำให้
จาโน่ลงมาจาโน่ลงมาไก่ยิงอ่ะ
ที่ผม mark ไง
จาโน่ลงมา ตัวไก่ยิงฟรี
เดี๋ยวผมดูให้ไอ้ท่านสลิมดูท่านสลิมดูห้องน้ำไว้ดูห้องน้ำไว้
ลงมาลงมาห้องน้ำอยู่ ดูหลังอยู่ดูหลังผมดูหลังอยู่
ครับได้
โอเคโอเค ไอตัวหลังยังบ่หมดแน่นอนจาโน่
โอ้เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ที่ผม
ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
mark อะเฮีย
โอเคโอเคโอเคไป
มันดันไม่ได้ฮะ
มันออกมาได้มันโดนหัวคอยิง
เพราะมีอีกที่อยู่
เฮ้ยตัวนี้ออฟชมออฟชันมีเลยกะ โอ้โหวงไม่อยู่
มันอยู่ขวาห้องน้ำอ่ะ
วงไม่อยู่นะครับ วงไปนู่นอ่ะไปขอบนู่นอ่ะ
มันขึ้นรถ
มีขับรถสองเราออกไหมครับ
ไปมันออกเราออกด้วย
ไปครับไป
เราออกด้วยเราออกด้วยจานุไป
ที่ผมมาร์ค
มันยังทิ้งไว้อยู่นะ
ต้อง
มันยังทิ้งนะตัวหนึ่งนะยิงผมอยู่อะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โฟกัสซ้ายโฟกัสซ้าย
หลังก็ยิงได้นะซ้ายเนี่ย
Help!
โอ้ย เฮ้ยยังนอกอยู่ เชี่ยเออ
ค้ำให้หน่อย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 ผมจะตาย
เดี๋ยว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 สานุเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
smoke ให้อยู่ smoke ให้อยู่
ดึงผมตรงรถได้รถแตกอ่ะดึงได้ มาดึงได้
เดี๋ยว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 
smoke ให้เพื่อนหน่อย
มาแล้วผมมาทุบแล้ว
ไม่หมวกหลุดเลยว่ะ
มันมีตัวไกลล็อกอยู่ครับ
จะนอนขยับมาหน่อย
เดี๋ยวจานุปั๊มยาแล้ววิ่งกลับมาข้างหลังนะ
มันวิ่งแล้ว
โอเค
มันมีทำไมมันลอยๆครับ
ที่โกซ่าเข้าหัวผมเลยตัวเนี้ย
มันบั๊ก
เอ้าทำไมมันยิงไม่ได้วะ
โอ้ร
บ้านจะวิ่ง บ้านจะวิ่งบ้านจะวิ่ง
ถเราจะแตกว่ะ
เนี่ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาได้ผมอยู่ในวงแล้ว
โอเคครับโอเคโอเค save อยู่
ไป
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
Marked a location.
ทำไมผมยิงไม่ได้วะ
Marked a location.
สายมีนะ
เนี่ยหน้าอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ
ตรงผมอยู่ในวง
เจ็บสายเจ็บ
เนี่ยอันนี้มันมีอะไรนะครับนี่
โอ้โหวง
Marked a location.
ไม่โคตรน่าเกลียด
Marked a location.
ทำไมตรงนั้นผมยิงไม่ได้
เราต้องตีสายอ่ะ
มาดิมาดิมาวัดดิมาดิ เจ็บหนักกันสองตัว
ในบ้านมีเรื่องริมในบ้านมี
มีระเบิดไหมใครปาระเบิดไปตรงประตูหน่อยดิ
หมดแล้ว
ผมไม่เห็นน่ะ
หมดแล้วอ่ะ
เอาระเบิดผมไป ผมไม่เห็นน่ะมันบั๊ก
วิ่งกลับไปแล้ว
ทิ้งอะไร
ทำไมผมไม่เห็นวะ
ซ้ายมีนะ
หน้าต่างสุดท้ายอ่ะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
ผมไม่เห็นนะ มุมผมอะมันบั๊กอะ เหี้ย
เอานะ ซ้ายสองตัวนะ
สโมกปิดซ้ายหน่อยเราจะวิ่งซ้าย
โอเคผมปิดหน้าสองลูก
เฮ้ยมันไปมามันไปมา
มันวิ่งมาดักหน้าแล้วนะ
ผม ไม่เห็นนะโทษที
เหี้ยมันยิงเพื่อนมันไม่โดนผมวะ หน้าเบียร์สองตัวเอ้ยหน้า
โอ้ยเฮียโต
หมด วิ่งขวาวิ่งขวาเราวิ่งขวาด่วนเลย
เหลือข้างหน้าสองตัว
ระเบิดซ้าย เฮ้ยน็อกสอง เหลือหมอบหมอบจ้า
Mark the location.
หมอบอยู่หมอบอยู่หมอบอยู่
โอ้โหเหี้ยคุณน็อกตรงไหนวะเนี่ย
หาย หมอบอยู่
มันนอนมันนอนมันนอน
มันนอนอยู่
Marked a location.
มันนอนอยู่
ผมขึ้นไม่ได้
Marked a location.
ผมขึ้นไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยผมไปน็อก
มันแตะอยู่ครับ แตะกันอยู่
ปั๊มยาก่อน
สวยเฮ้ย ยิง flare ตรงนี้นี่หว่า
Enemies ahead! Enemies ahead!
จาน ต้องหลังคาแล้วครับหลังคาหลังคาหลังคา
ตรงไหนอะ
มีข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างตัวเดียว
สองเย้สอง
เฮ้ย
โอ้โห โอ้เหี้ย
ผมโดนว่ะ
ยิงบนตาย เบียร์เบียร์เบียร์
หมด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 
เออ
ผมยุงแล้วดูหลังดูหลังครับ
เอาเฮ้ย อ๋อโอ้โหอะไร อะไรเยอะ
ขวาขวา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสอง มันน็อกสอง มันน็อก
ไป
สวย
สอง
ไปไป
มันน็อกสองอยู่หลังหินดำ
Marked a location.
มันโดน
Marked a location.
เอ้า
เอ้า
มันนอนอยู่ไหน ซ้ายมี
ผมอยู่ในน้ำไอ้เหี้ยเอ้ย โดนระเบิดในน้ำได้ไงวะ จันรู้ใจเย็นนะ
อุ้ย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 สวยละสวยละ สวยมันมีซ้ายมันมีซ้าย
จานุ ผมมาแล้ว
เฮ้ย
จานุผมมาแล้ว นาสลิมชุบได้ไหมน่ะ
ได้ครับได้มันมีซ้ายสองตัวตอนนี้
เออ
ซ้ายสองตัวครับเจ็บมาก ต้องอยู่โขดหินดำมาฮะ
ไม่อยู่บนหัวเลยนุใจเย็นนะ
ใช่ใช่ มันลงมาไม่ได้
ใจเย็นอย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวนุ อย่าเพิ่งขยับ
ออกได้ไหมให้ผมสโมกช่วยไหม
อยู่ขวา ออกไม่ได้ว่ะมันดักบนหัว
ต้องให้เพื่อนอยู่
น็อก
นอนเออ
บนหัวน็อกบนหัวน็อก
มันทำเราไม่ได้เพราะเพื่อนทำมันอยู่
ไปเบี้ยไปจับ
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายระวัง
เอาระเบิดปั๊บ
โอ้ย ทำไปแล้ว
เหี้ยน็อกโอ้โห ผมน็อกว่ะ ท่านสลิมช่วยได้ไหมน็อก
Help!
โอ้โหท่านสลิมก็น็อก หลัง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 
Marked a location.
หายละ ขึ้นละ
Enemies ahead!
โอ้โห
ผมโดนตัวไกลอะ
ไม่ได้ว่ะแม่งเยอะเกิน
ตัวขวาไกล